เขาเสนอคลองน้ำเค็มแต่คุณอารุณบอกว่าหากว่าเป็นคลองน้ำจืดจะทำให้สิ่งแวดล้อมที่มันจะมีผลกระทบนี่มันน้อยลงแต่ถ้าคลองน้ำเค็มแน่นอนที่สุดผลกระทบมันเกิดมหาศาลต่อการสร้างคลองแต่ถ้าเทียบกับการพัฒนาประเทศที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าคลองน้ำจืดหรือคลองน้ำเค็มทุกคนในประเทศของเราก็จะอยู่ดีกินดีมีสุขได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นคลองน้ำจืดครอบคลองทั้งหมดจะเป็นพื้นที่ของการทำเกษตรที่สมบูรณ์ที่ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเกษตรนี่มีความรู้เรารู้เรื่องเกษตรอินทรีย์แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะถามท่านก็คือในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองที่จะลงเลือกตั้งลงสนามแข่งขันก้าวไปสู่การเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติในสภาผู้แทนราษฎรท่านก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่จะขับเคลื่อนของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคคลองไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองหนึ่งที่มีความหมายต่อคนคลองไทยทั่วประเทศพวกเราผมเองไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วก็ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดๆแต่ผมมีปณิธานที่แน่วแน่ว่าจะต้องขุดคลองไทยในยุคของเราให้ได้ฉะนั้นนโยบายของการขับเคลื่อนของไทยก็คือให้ความรู้เผยแผ่ประชาสัมพันธ์ความรู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นความจริงเกี่ยวกับคลองไทยฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะอย่าลืมนะว่าแม้แต่คนที่อยู่ที่คลองเขาจะขุดคลองไทยเอาดินออกกันเขายังไม่รู้รายละเอียดเรื่องคลองไทยเขาตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าไหนเส้นทางคลองไทยอยู่ตรงไหนผ่านบ้านชาติไม้ต่อใดก็กุดแล้วกุดแล้วชาตินี้ไปอยู่ที่ไหนนี่คือคำถามที่เกิดขึ้นฉะนั้นผมก็เลยคุยกับ สมาคมคลองไทยว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือสืบสานเจตนารมณ์ต่อไปโดยจัดกิจกรรมขึ้นมาในโครงการตามแผนงานยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศก็คือถ้าแผนงานทางด้านเศรษฐกิจโครงการก็คือโครงการขุดคลองไทยกิจกรรมที่เราจะทำก็คือกิจกรรมของการอบรมทายาทของไทยนะครับทีนี้ในกิจกรรมในหนึ่งกิจกรรมนี้จะต้องมีอะไรบ้างในเรื่องของการอบรมทายาทของไทยณวันนี้เราไม่มีงบประมาณที่จะดำเนินการในการอบรมทายาทของไทยเลยแต่ผมกำลังคุยกับน้องอรุณเกี่ยวข้องว่าเราใช้วิธีการคือเข้าไปหาสถานศึกษาแล้วเราก็ไปเผยแผ่ด้วยจิตอาสาโดยไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าพรรคการเมืองที่เขาอยากจะได้เสียงเอาพูดกันตรงๆเลยอยากจะได้เสียงคะแนนเสียงจากคนคลองไทยก็จำเป็นจะต้องสนับสนุนด้านเงินทุนเพื่อทำการอบรมตรงนี้ก็จะได้ทายาทคลองไทยเกิดขึ้นนะครับผมก็ถามฐานสุทัศน์ว่าแนวทางของที่ฐานดำเนินการอยู่พ่อที่จะจัดอบรมทายาทคลองไทยให้เกิดขึ้นเป็นรุ่นสองนะครับรุ่นแรกเราอบรมทางสื่อเนี้ยแล้วรุ่นที่สองที่จะเกิดขึ้นก็คือรุ่นที่อบรมก็คืออบรมในห้องอบรมในห้องประชุมถึงผมจัดทำโครงการไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็คนก็มีพร้อมแล้ววิธีการการดำเนินการเรียบร้อยแล้วงบประมาณเขียนไว้แล้วอยากถามว่าท่านมีแนวทางให้ช่วยเหลือโครงการทายาทของไทยอย่างไรบ้างครับ